ผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราเรียนอย่างหนัก เป็นเวลานานมากเพื่ออะไรกัน เพราะว่าสิ่งที่เราใช้เวลาเรียนกันจริงๆเนี่ย เราไม่ค่อยนำมันมาใช้ในชีวิตจริงมากนัก แต่ทำไมเราต้องเอาจริงเอาจังแล้วก็ ซีเรียสกับมันมากจน หลายๆคนต้อง มีปัญหาทางจิต เป็นโรคจิตโรคประสาท การเรียนมากๆ มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา มีความสงบสุขมากขึ้น ที่ผ่านมาเราก็จะพบว่า เราเรียนเพื่อที่จะไปหาเงิน ไปทำงาน แต่เราไม่ได้เรียนเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เลย เป็นเรื่องที่ เราทุ่มเทกับมันเยอะมาก เพื่อที่จะหาเงินเป็นหลัก แต่เรากลับไม่ได้ใช้ชีวิต มันเป็น รูปแบบ ของวิถีชีวิตในยุคใหม่ ที่เราเห็นว่าการรู้มากทำให้เราฉลาดมาก ทำให้เราก้าวหน้ามาก แต่ความฉลาดกับความก้าวหน้าที่มีอยู่เนี่ย มันทำให้ชีวิตเรา มีความสุขมากขึ้นไหม มีเวลาว่างมากขึ้นไหม มีชีวิตที่ดีขึ้นไหม ปรากฏว่า ยิ่งเรา เรียนมาก ยิ่งเราฉลาดมากรู้มาก เราก็ยิ่งทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนไม่ได้รู้ตัวเองเลย ว่า ชีวิตเราต้องการอะไร เราจะอยู่ยังไงจึงจะ ประทับใจที่สุด จึงจะมีความ สุขมีความพอใจมีความภาคภูมิใจให้มากที่สุดได้อย่างไร เราจะเห็นได้ว่า คนที่ เรียนมาก ทำงานมากมีเงินมาก หลายๆคนก็กลุ้มมากเครียดมาก แล้วก็เจอทางตันในชีวิต ไม่ใช่น้อยทีเดียว หลายๆคนก็ ไม่มีทางไปก็คือตกงาน ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินอะไรดีทั้งๆที่เรียนมาเยอะมาก นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามที่ผมต้องกลับมาถามตัวเอง มากขึ้นว่า สิ่งที่เราเรียนเนี่ย มันมีประโยชน์พอไหม เพราะว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่เราเรียนรู้สิ่งที่จะไม่ได้ใช้มากเกินไปเนี่ย มันกินเวลาอันมีค่าที่สุดของชีวิตเรา อย่างน่าเสียดายมาก ผมเห็นหลายๆคนเรียน ทุ่มเทเรียนมา จนจบหมอจบ สถาปนิกจบอะไรมาเนี่ย มันใช้เวลาของชีวิตหลายสิบปีมากเลยทีเดียว ใช้เงินก็ไม่ใช่น้อย แต่พอเรียนจบแล้วปรากฏว่าเออเราไม่ชอบอาชีพนี้เลย จบหมอมา อยากจะมาทำร้านอาหาร จบหมอมาอยากมาเป็นพิธีกร จบหมอมา อยากมานั่งสมาธิภาวนา นี่คือการใช้เวลาอันมีค่าของชีวิตอย่างสูญเปล่าไปกับการเรียนรู้ที่ ไม่มีเป้าหมายที่เป็นของตัวเอง ดังนั้นเวลาเราทบทวนเรื่องการเรียนรู้เนี่ย เราก็จะเห็นว่า เราถูกชี้นำให้เรียน ตามที่ คนอื่นเห็นว่าเราน่าจะเรียน แต่เราไม่เคย ได้ค้นหาตัวเองว่าเราต้องการเรียนอะไร เราอยากจะอยู่ยังไง เราอยากใช้ชีวิตยังไง และเราต้องเรียนอะไรเพื่อที่จะไปสู่จุดนั้น นี่คือ ปัญหาทั้งโลกเลยในปัจจุบัน เราสูญเสียเวลากับการเรียน มากเกินไป แต่เป็นการเรียนที่ใช้ประโยชน์น้อยที่สุด ดังนั้นระบบการศึกษาในปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่ ทำลายชีวิตของคน มากที่สุด เป็นสิ่งที่ทำลาย เศรษฐกิจทำลายครอบครัวทำลาย ทุกอย่างในชีวิตของคน มากที่สุด เพราะ มันทำให้คนใช้เวลาเยอะมาก เสร็จแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้ นั่นคือการสูญเปล่า ที่น่าเสียดาย แต่ก็ไม่มีใครอยากจะคิดเรื่องนี้ เพราะเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนเขาทำกัน ดังนั้น คนจำนวนมากก็จึงไหลเข้าสู่ระบบ ทั้งๆที่เป็นระบบที่ไม่ตอบสนอง ต่อความต้องการในชีวิตของเราจริงๆการเรียนในปัจจุบัน จึงเป็นการ สูญเปล่าเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าการศึกษาที่มีอยู่มันไม่ดี มันดีสำหรับคนที่ชอบเรื่องแบบนี้ มันดีสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิตในแง่นี้ แต่มันไม่ดีสำหรับคนจำนวนมาก ที่ ไม่ได้ต้องการไม่ได้ชอบ เพราะ เขาต้องมาสูญเสียเวลาเพื่อให้ออกมาจากแบบเดียวกันโมโมเดียวกันออกมาจากโรงงานเดียวกัน ทั้งๆที่ตัวเขาเองไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้น ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะเป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ย เขาก็สามารถที่จะไปเรียนในรูปแบบนั้นได้ เพื่อที่จะได้ประกอบอาชีพตามนั้น แต่คนที่ ไม่ต้องการใบประกอบวิชาชีพ แบบนั้น เขาสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้ซึ่งนั้นคนจำนวนมากที่ไม่ได้หวังที่จะไป เป็นอาชีพที่ต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพเนี่ย เขาควรจะมี อิสรภาพที่จะเลือกเรียนสิ่งที่ตรงกับความต้องการของเขาให้มากที่สุด มันจึงจะไม่เสียเวลาเขา เด็กคนหนึ่ง ต้องการที่จะเป็นนักร้อง เสียงดีมากมีความหลงไหลกับการร้องเพลง แต่เขาต้องไปเรียนในระบบ ไปเรียนคณิตศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ไปเรียนภาษา ไทยภาษาอังกฤษไปเรียนอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย จนจบปริญญามาเขาใช้เวลายี่สิบกว่าปี เขาก็เลยสูญเสียเวลาที่จะได้ฝึกร้องฝึกทักษะในการร้องเพลงจริงๆ พอจบมาแล้ว เขาก็ไม่ได้ใช้องค์ความรู้เหล่านั้น เพราะว่าการเป็นนักร้องเนี่ยมันไม่ต้องไปคำนวณ ไม่ต้องไปใช้ พาย อาร์ กำลังสองไม่ต้องไปใช้ไซน์คอสแทน แต่ว่าเขาต้องเรียนเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่บังคับให้เรียน บางคนเขาไม่จำเป็นต้องไปพูดภาษารัสเซีย ภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าในหลักสูตรบังคับให้เขาเรียน เพื่อที่จะจบปริญญาในสาขานั้นๆนั่นคือการสูญเปล่า นั่นคือการกินเวลาของชีวิตอันมีค่า ดังนั้น มันเป็นเวลาที่เราต้องมาคิดทบทวนใหม่ ในชีวิตของเราเนี่ย อะไรสำคัญที่สุด ใบประกาศปริญญา หรือว่า เราต้องการที่จะพัฒนาทักษะที่เราชอบที่เราอยากจะเป็น นี่คือคำถาม ที่ เราจะต้องถามตัวเองให้ชัดเจน ก่อนที่จะเรียนอะไรก็ตาม เราไม่เคยตั้งคำถามว่าเราอยากอยู่ยังไง เราอยาก ใช้ชีวิตแบบไหนอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขสงบและร่มเย็นที่สุด เราเรียน สิ่งที่เราคิดว่ามันจะสร้างเงินดีสร้างรายได้ดี ทั้งๆที่เราไม่ชอบแต่เราชอบรายได้จากมัน ฉะนั้นเราจึงใช้เวลา กับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตของเรามากเกินไป ในขณะเดียวกัน เราไม่ได้ทำร้ายตัวเองเท่านั้น แต่เราทำร้ายลูกหลานของเราด้วย เพราะลูกเกิดมายังไม่รู้อะไรเลยเราก็ออกแบบให้เขาต้องเรียนอันนี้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 แล้วจนเขาไม่มีเวลาคิดค้นคว้าว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไร เพราะเราบังคับเขาตลอดเรามีตารางให้เขาตลอด ว่าตื่นเช้าขึ้นมาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำอันนี้ต้องเรียนอันนี้อันนี้อันนี้ เขาไม่มีเวลาได้เป็นตัวของตัวเอง นี่คือการทำลาย ชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว เราทำลายชีวิตของลูกของหลานจำนวนมาก ทีเดียว เพราะแทนที่เขาจะได้อยู่กับตัวเอง ได้เรียนรู้ตัวเอง ได้รู้จักตัวเองว่าเราชอบอะไรเราต้องการอะไร และเราก็จะได้แสวงหาสิ่งเหล่านั้น แต่ เขากลับถูก ปิด กั้น ไม่ให้ อยู่กับตัวเองไม่ให้เรียนรู้สิ่งที่ตัวเองชอบแต่ต้องเรียนตามที่ พ่อแม่เห็นตามที่รัฐบาลสั่งตามหลักสูตรที่เขากำหนด นี่คือการ ทำร้าย ที่เราไม่รู้สึกตัว เราทำร้ายลูกหลานของเรา ฉะนั้นการศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะการศึกษาเนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองเป็นตัวของตัวเองและก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบและก็เลี้ยงตัวเองได้พึ่งตนเองได้ ถ้าการศึกษานั้นเริ่มต้นที่ตัวของคนคนนั้นเอง ไม่ใช่เริ่มต้นที่ ความต้องการของพ่อแม่ความต้องการของสังคมกฎระเบียบของรัฐบาล ดังนั้น ผมคิดว่า เราควรจะมาคิดทบทวนเรื่องนี้ ให้มากขึ้น เมื่อเรามีลูกมีหลาน เราควรจะเห็นเขาเป็นเขา ไม่ใช่เห็นเขาเป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็น เพราะตัวเราไม่ใช่ตัวเขา